หมดแล้วเลย แข็งหมดแล้วแข็งหมดแล้ว เอางี้ดีกว่า เต้นรูดไปด้วยเต้นดึงไปด้วยเดี๋ยวผมรอรางวัลอยู่ ผมเห็นแล้วว่าใครชนะนะครับผมเห็นแล้วด้วย มีก้มเก็บเอ้ยอะไรมันตกลงมาแล้วนะก้ม เอาอย่างนี้ด้วยกันอย่างนี้ด้วยกันนะครับ ผมเห็นแล้วคนชนะอยู่ไหนนะครับ โอ้โหหิวอยากมาจากไหนวะเนี่ย
เลียเร็วมาก
เลียแป๊บเดียว
เลียเร็วมาก
ผมสงสารโคบอยมากเลยนะครับวันนี้นะหัวนมตั้งเต้ากันหมดเลยนะตอนนี้ อ๋อดูดนมมาน้อย ดูดนมน้อยต้องดูดไอ้ อะไรวะ อ่ะอย่างนี้ด้วยกันอย่างนี้ด้วยกันอย่างนี้ด้วยกันขอบคุณโคบอยก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากตบมือให้โคบอยหน่อยแล้ว ถ้ายังมีอีกถ้ายังมีอีกงานดีๆอย่างนี้มีอีกนะครับเจอกับพวกเขาแน่นอนนะครับที่นี่ด้วย VanDa แล้วกันนะครับหนุ่มๆหล่อๆ